นายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฐานกระทำอนาจารต่อธารกำนัลภายหลังมีผู้เสียหายหลายรายทยอยเข้าแจ้งความไว้ในหลายท้องที่นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนเป็นต้นมา โดยวันนี้นายปริญญ์แต่งกายด้วยสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีดำเดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวมายังสน.ลุมพินีก่อนเดินหลบสื่อมวลชนขึ้นทางประตูด้านหลังโรงพักโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด ด้านพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าสำหรับคดีความของนายปริญญ์ ที่สน.ลุมพินีมีการแจ้งข้อกล่าวหาขณะนี้แล้วสี่คดี โดยหลังจากมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนรับเป็นคดีไว้เก้าคดีจากทั้งหมดสิบเก้าคดีซึ่งมีคดีที่ผู้เสียหายมาแจ้งความไว้แล้วขาดอายุความไปสองคดีเกิดนอกราชอาณาจักรหนึ่งคดี ขณะเดียวกันนายปริญญ์ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อหาแต่ไม่ได้นำพยานหลักฐานมายื่นชี้แจงต่อพนักงานสอบสวนและขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งความกลับผู้เสียหายสำหรับสน.ลุมพินียังเหลืออีกห้าคดีที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกนายปริญญ์ให้มารับทราบข้อกล่าวหาซึ่งในห้าคดีผู้เสียหายได้มาให้การไว้หมดแล้วส่วนกรณีบทสนทนาทางไลน์ที่มีข้อความและภาพในเชิงที่ผู้เสียหายเชิญชวนให้ผู้ต้องหามากระทำอนาจารขณะนี้พนักงานสอบสวนยังไม่พบหลักฐานดังกล่าวในสำนวนคดี อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องขอฝากขังผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งศาลรับฝากขังแล้วในระหว่างที่ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์ทนายความได้เดินทางไปยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวแล้วต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีพนักงานสอบสวนจึงคุมตัวนายปริญญ์ไปส่งศาลอาญากรุงเทพใต้